สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะครับ มาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงเขามีการย่อลงมาจากเมื่อวานแล้วนะครับ ก็คือมีการพักตัวเนี่ยลงมา ทีนี้ถ้าวันนี้เขาไม่ผ่าน high นะครับไม่ผ่าน high เดิม เขามีโอกาสที่จะย่อลงมาได้ แต่จะย่อลงมาถึง inducement 2807 หรือเปล่านี่เราต้องไปติดตามอีกที แต่ผมคิดว่ามีโอกาสนะ ถ้าสมมุติว่าเขาย่อลงมาเนี่ย เพราะว่าพวกสภาพคล่องเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า inducement โดยเฉพาะแถว order block ตรงนี้นะ มีโอกาสที่เขาจะมาเติม unfilled order แถวๆใต้ 2807 ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าลงนะ หมายถึงว่าเด้งขึ้นไปไม่ผ่าน high ถ้าลง แต่ถ้าเขาเบรกขึ้นไป สมมุติเขาเบรกขึ้นไปเลยทำ all time high ใหม่ ไอ้ inducement เนี่ยมันก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ อย่างที่พูดเมื่อวานนะครับ inducement เลื่อนมา มันก็มีโอกาสที่เขาจะลงมาใช้ inducement คือตรงเนี้ยมันไม่ต้องลงลึกอะ่ะ ไม่ต้องถึง order block ตรงเนี้ย มาแค่ inducement อาจจะมาหา demand zone ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นต่ออย่างนี้ก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เขาจะทำ high ไหม ถ้าทำ high ก็ inducement เลื่อน ถ้าไม่ทำ high ก็มีโอกาสย่อลงมาต่ำกว่า 2807 นะ อันนี้ต้องคอยดูให้ดีนะครับ ทีนี้ถ้าดูที่ Sto ประกอบด้วยเนี่ย ตอนนี้ Sto เขาเริ่มย้อยลงมาแต่ยังไม่ oversold ใช่ไหมoversold ถ้าเมื่อไรก็ตามเขาย่อลงมาแล้ว Sto มัน oversold เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น oversold ค้างดีดได้นะ เพราะว่า low เขาอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีแนวรับอยู่ 2 แนวเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง คือลงเด้งเลย หรือว่าลงแล้วเด้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตอนที่มันลงจริงๆนะครับ ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้ไปดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงอย่างที่เราบอกกันเมื่อวานว่ามันมีกรอบการเทรดก็คือ low แล้วก็ high นะ เราตีกรอบแล้วก็ตี Fibo ไว้ ไอ้ตรงที่มันลงมา demand zone ตรงเนี้ยมันเป็น 38.2%ใช่ไหม ทีนี้ถ้าวันนี้เขาขึ้นไปสมมุติขึ้นไปเคลียร์ liquidity ที่สวิงตรงนี้ แล้วไม่ผ่าน high นะไม่ผ่าน high Sto Overbought ค้างย่อ นะไม่ใช่ค้างตรงนี้นะ น่าจะ overbought ค้างย่อตรงนี้นะครับ ค้างย่อ มีโอกาสที่เขาจะ ลงไปใช้ liquidity ที่อยู่ ด้านล่างได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโซนเขาค่อนข้างที่จะกว้างอะ่ะ แต่ว่า เขาไม่น่าจะ มาเติมออเดอร์แค่ตรงนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ลงมาเติมออเดอร์อีกอาจจะเป็น โซนแถว 50% หรือ 61.8% นะอันนี้เราต้องคอยติดตามวันนี้ว่าเขาจะ break high หรือเปล่านะครับ break high ไหมไอ้ตรงนี้นะ high ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงเนี้ย เส้นเนี้ยมีโอกาสที่เขาจะขึ้นมาเคลียร์สวิงที่เป็นพวก internal swing ได้นะครับ เราก็ตี เส้นตรงนี้ไว้ก่อนว่า เอ้ย internal swing ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ใช่ไหม ตรงนี้อยู่ที่ 2870 นะครับ มันไม่ใช่ inducement คือมันเป็น inducement ใน time frame เล็ก มันเป็น external structure ใน time frame เล็ก อย่างเช่น 15 นาที 5 นาที แต่มันเป็น internal structure ใน time frame นี่แหละ 1 ชั่วโมง อ่ะ ผมก็ให้ราคาก่อน 2870.36 นะครับ มีโอกาสถ้าเขาขึ้นมานะครับ ถ้าเขาขึ้นมามีโอกาสที่เขาจะขึ้นมา ฉลับเพื่อเคลียร์ liquidity ตรงนี้ แล้วลงต่อไปหาพวก แนว demand zone fair value gap ข้างล่างได้นะฮะ อันนี้เราก็ต้องคอยติดตามดู ถ้าใครจะ sell ผมแนะนำว่า ดูให้ดีนะ ดูแถว 27 2870.36 เนี่ยให้ดีนะครับ ว่ามันฉลับไหมถ้าฉลับมีแนวต้านใน time frame เล็ก เราก็ sell ลงมาได้นะครับนะแต่ว่า time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ว่าคอยดูSto overbought ให้ดีๆแล้วกันนะ overbought เราไม่ผ่าน high เนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงไปต่อได้นะครับ ไปดูที่ 15 นาที 15 นาทีเนี่ย อันนี้เป็นช็อตที่ นักเรียนในห้อง sell กันนะครับ ก็คือเกิด head and shoulder นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมามี supply นะครับ ไม่ผ่านไหล่ขวา เราก็ sell กันมานี่ 3,500 จุดนะครับตรงนี้เนาะ พอดีคือหน้างานอ่ะผมไม่สามารถที่จะไปบอกในเพจได้เนาะแต่ว่าในห้องนักเรียนในกลุ่มเนี่ยผมสามารถที่จะบอกได้นะช็อตพวกเนี้ยนะเราก็ได้เทรดกันนะครับ โอเค อันนี้ลบไปนะ ปุ๊บ อันที่ใช้แล้วลบไป ทีนี้กรอบการเทรดของ 15 นาทีเนี่ย ก็คือเขามี high อยู่ที่ 27ไอ้2870.36เนี่ยก็คือไอ้ที่มันผมตีเส้นใน time frame 1 ชั่วโมง เมื่อกี้เนี่ยนะ เดี๋ยวลบ Fibo ไปก่อน คือ จริงอยู่ว่า 15 นาทีเนี่ยเขาเกิด change of character เกิด break of structure เขาเป็นขาลงนะเขากลับตัวเป็นขาลง เนื่องจากว่า time frame ใหญ่เขาพักตัว ไอ้ time frame เล็กๆเนี่ยมันก็เลยเป็นขาลงก่อนนะ ทีนี้ ถ้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย นะใครที่จะ sell ตาม time frame 15 นาทีแล้ว อาจจะนะตั้ง supply zone ไว้แถวนี้ supply zone ก็คือเป็น origin zone อ่ะ ก็ระวังการฉลับขึ้นไปให้ดีนะ เพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า time frame 15 นาทีอ่ะ อันเนี้ยเป็นโครงสร้างราคาขาลงของเขา แต่ liquidity ที่อยู่ข้างนอกโครงสร้างราคามันก็มีนะ ไอ้ข้างในเนี้ย liquidity อ่ะเราเรียกว่า IRL ก็คือ internal range liquidity แต่ไอ้ข้างนอกก็มี liquidity เหมือนกันเขาเรียก ERL ก็คือ external range liquidity นะครับ ก็มีโอกาสนะที่เขาจะขึ้นมาใช้ ไอ้ liquidity ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยรวมถึง order block ด้วย แล้วก็ลงต่อได้นะ แต่ว่า เราก็ ดูให้ดีแล้วกันว่ามันจะฉลับขึ้นมาสูงแค่ไหนนะครับ ไอการที่ผมจะบอกว่าตรงเนี้ยให้ buy ขึ้นไป เผื่อว่า มันจะขึ้นไปฉลับหรือว่าไปเคลียร์ liquidity ข้างบนเนี่ย ผมก็พูดได้ไม่ถนัดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่กลางทาง ถ้ามันลงไปเลย สมมติว่ามันขึ้นมาชนแล้วลงไปเลยเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้น ใครที่จะวางแผน sell ตรงแถว supply ของ 15 นาทีตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ราคาไว้ก่อนนะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ ระวังการฉลับขึ้นไปให้ดีนะครับ 2866 ถึง 2870 ผมไม่ได้ห้ามให้ sell แต่ sell อะ sell ได้ เพราะโครงสร้างราคา 15 นาทีมันก็เป็น ขาลงใช่ไหม มี CHoCH มี break of structure แต่ว่าให้ระวังเอาไว้ให้ดีแค่นั้นเอง เรื่องของ การที่มันจะ ฉลับขึ้นไปข้างบนเนี่ย แล้วลงต่อ หรืออาจจะไม่ถึง order block ก็ได้ ฉลับขึ้นไปแค่เบรกตรงนี้ เคลียร์ liquidity หรือกิน stop loss เสร็จแล้ว ลงไปก็ได้นะ อันนี้คือ ต้องระวังไว้ แต่ทีนี้อ่ะเรามาดูอีกนิดนึงละเอียด ว่าไอ้ตรงเนี้ย นอกเหนือจาก supply zone ตรงเนี้ยมันมีแนวอะไรบ้าง อ่ะ มันมี fair value gap ตรงนี้อยู่นิดนึงนะ ก็อาจจะเป็นพวก barrier หรือว่า แนวกันชนนะครับ ให้ไอโซนตรงเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นนะครับ โซนตรงแถว supply zone ตรง 8 2866 2840เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเพราะมันมี fair value gap ตรงนี้ ใครจะใช้โซนนี้ sell ผมแนะนำว่าอาจจะต้องให้มี confirmation ใน M5 หรือว่า M1 ไหม แต่ว่า M5 นี่ไม่น่าอาจจะไม่เห็นนะ อาจจะไปย่อยดูใน M1 เนี่ยนะครับ ว่ามี pattern กลับตัวหรือเปล่า แล้วก็ sell วาง stop loss ไว้ หรือใครจะบอกว่า sell ตรงนี้ ไม้ที่ 1 นะครับ sell ตรงนี้ไม้ที่ 1 แล้วไป sell ตรงนี้ไม้ที่ 2 อันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะ ถ้า sell แบบเนี้ยคาดหวังให้ราคาลงไปหลุด low เลยนะ อันนี้ก็คือ TP นะครับ อ่ะ โอเค คงไม่ต้องลงไปดู10 5 นาทีนะ เพราะ 5 นาทีโครงสร้าง มันโครงสร้างเดียวกับ time frame 15 นาทีนะครับ ใครที่จะ sell นะครับก็มาดูที่ time frame 15 นาทีเนี่ย จะเห็นชัดกว่า time frame อื่นๆนะครับ ส่วนใครที่จะ buy ก็ต้องไปรอพวกแนว demand zone ของ time frame 1 ชั่วโมงนะ เพราะ 15 นาทีก็เป็นขาลงนะครับ ใครที่จะ buy ต้องรอ time frame 1 ชั่วโมงนะเขาลงมาหาแนว demand zone ข้างล่างนะครับโอเควันนี้คงมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวันอาทิตย์เพื่อที่จะเทรดในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ